ครับนะผมโอริโอกับ ช่องน้องออกัสฟิชชิ่งชาแนลไทยแลนด์นะวันนี้ผมก็อยู่ที่ บ่อ หงอ่ำฟิชชิ่งก็คืออยู่ที่บางพลีนะ วันนี้ผมก็มาตกปลาครับผมก็มาตกปลาช่วงวันหยุด ก่อนที่จะพัก ปีใหม่นะครับพักโควิดก็ช่วงนี้โควิดก็ค่อนข้างเยอะก็ ฝากดูแลแล้วนะ ดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับผมก็วันนี้ผมอยู่ที่บ่อ หงอ่ำก็อยู่ที่น้ำแดงครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลากันเล่นๆดู ว่าบ่อนี้จะมีปลาอะไรให้ผมตกบ้างอะเนี่ย ก็เป็นบ่อค่อนข้างยาวครับหัวบ่ออยู่นู่นก็ยังมีน้าๆเข้ามาตกอยู่ก็ท้ายบ่ออยู่นี่มาลองดูว่าบ่อนี้จะมี ปลาอะไรให้เราตกบ้างนะก็ วันนี้ว่าคันเบ็ดมาหนึ่งคันครับผม เนี่ย ตัวแปดฟุตมาก็วันนี้เอาเหยื่อของ นะฮะ คมล็อกลั่น กับมะขิดส่วนหนึ่งครับผมนี่ ก็จะมาลองเหยื่อหนึ่งถุงกับเวลาสักสามสองสามชั่วโมงดูว่าจะได้ ปลากี่แต้มนะครับผมก็ ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆน้องๆผู้ที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลานะครับผม ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ดีให้กำลังใจกันมา วันนี้เราก็มา ตกปลากันเดี๋ยวเรามาดูครับว่า ได้ปลากี่แต้มแล้วก็เป็นปลาอะไรมั้งเดี๋ยวเรา มาติดตามรับชมกันครับผม ติดตามดูครับ นี่ครับผม ลงเหยื่อครับ บ่อก็ไม่กว้างนะแต่ยาวแต่ก็ไม่น่าจะกว้างถ้าใช้เบ็ดสักหกเจ็ดฟุตก็น่าจะโอเค ไม่จำเป็นต้องถึงแปดฟุตถึงสิบฟุตนะ ดูนะครับมันจะมีปลาอะไรให้เราตกมั่งนะ น้ำมันดูแต้มแรก นี่ครับ ปลานิลครับผมนี่ นิลแว้นครับ ตามดูครับ ครับผม ตามดูครับผม ตัวแต้มนี้ครับผม เป็นปลานิลแว้นอยู่ นี่ครับผม นะเป็นปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียนครับ มาเป็นคู่ตัวนี้ ปลาตะเพียนสวยๆครับ นะครับ ตามดูครับ นี่ตัวแค่เนี้ย <laughs> นี่ครับ ปลานิลครับผม ตัวไม่นิดเดียว
ลูกปล่อยแล้ว
ใช้ปลาเข็มครับผม ปลาเข็ม
มาผมมาตกที่ป่า
เข็มครับผม นี่พ้นปลาเข็มครับผม โอ้ปลาเล็กครับผม อยู่ไม่ครับน้ำเนี่ย ตามครับ ถือว่าบ่อนี้ก็ ไม่เงียบนะ แต่ก็ยังมีปลาเซนแวนอยู่ครับก็จะมีปลาตะเพียนตัวนึงที่เป็นแบบ ไซส์ใหญ่หน่อยประมาณไซส์สามสี่ขีด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีปลาใหญ่กว่านี้ไหมตามดูประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมง ก็คงจะต้องอำลาทริปนี้นะครับผมตามดูครับ เข้ม เข้ม <laughs> นี่ครับ บ่อนี้ก็ยังไซส์นี้ปลาเข็มครับผม ตามดูครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักบ่ายสามนะก็ถึงเวลากลับแล้วก็ยังถือว่าบ่อนี้ ก็ยังมีแต้มให้นานาได้รับชมนะก็ทั้งปลานิลปลาตะเพียนปลานิลก็ยังไซส์เล็กอยู่ครับ ก็มีตะเพียนหนึ่งตัวก็ไซส์ประมาณสามสี่ขีด เดี๋ยวโอกาสหน้าทริปหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีว่าผมจะไปที่ไหน บ่อไหนก็รอติดตามรับชมกันนะครับผม ยังถือว่าได้แต้มครับผม กับเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมง ถือโอเคครับ เดี๋ยวดูไม้สุดท้ายครับว่าจะเป็นยังไงตามดูครับผม ก็ได้เจอครับผม ปลาทูด้วย นี่ครับติดปลาทูด้วยครับผม สองตัวเลย หมานจริง นะครับ โอเคครับผมโอกาสหน้าไว้เจอกันครับผมจะไปที่ไหนมาไหนก็ฝากติดตามรับชมด้วยครับผม วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ โอเคแต้มครับผม ปลาตะเพียนไซส์สวยๆครับ ตามนะครับ